วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ PM สองจุดห้า ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ตรวจวัดได้ สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่าไม่เกินมาตรฐานทุกพื้นที่ที่มีการตรวจวัด ดัชนีคุณภาพอากาศของสถานีตรวจวัดของกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่อยู่ในระดับคุณภาพอากาศดีมาก โดยวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมากอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมีสภาพอากาศเปิด ส่งผลให้ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ซึ่งเกิดจากการสะสมมีแนวโน้มลดลง และมีความกดอากาศต่ำเนื่องจากอากาศร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเข้าปกคลุมภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนระมัดระวังสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกลางแจ้งที่ควรระมัดระวังโรคลมแดด นอกจากนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเป็นลำดับ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปิดมากขึ้น เพดานการลอยตัวอากาศที่สูงขึ้น และลมทางใต้ที่กำลังแรงช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่